สวัสดีค่ะ ยายดอกมะนาวเรคคอร์ดนะฮะ วงเล็บตลาดแตก เพียเพียเพียเงินแสนเงินล้านอยู่เพีย อยากได้บ่ ถ้าหากว่าอยากได้ล่ะ มาหาเด้อ
อยากรวยไล่มาทางพี ถ้าอยากเป็นหนี้ให้ไปทางพุ้น ใบนี้มีไว้แล้วใจอุ่น ถ้าถูกใจคุณเอามาพีมาพี 80 มาทุกใบเลยจ้า รางวัลเลยจ้า 6 ล้านนะพี่ สองตัวสามตัวหน้าหลัง ที่หนึ่งสองยังสามสี่ห้ามี ซื้อแค่ใบเดียวละบ่ต้องซื้อมาก แล้วความลำบากนั้นที่ต้องแล่นหนี งวดนี้เด่นดังหลายโต บ่ได้คุยโม้มอมเมาเลยนี่ หลวงพ่อใบ้เลขยอดเซียน เจ้าแม่ตะเคียน พุทธภพหลายที่ คลอดลูกบนรถพบพระเก่าแก่ ถ้าคุณเชื่อแน่ เอามาทางพีทางพี อยากรวยไล่มาทางพี ถ้าอยากเป็นหนี้ให้ไปทางพุ้น ใบนี้มีไว้แล้วใจอุ่น ถ้าถูกใจคุณเอามาพีมาพี หรือจะเอา 30 ล้าน ก็บอกมากันอย่าได้รอรี หรือจะแบ่งคนละใบ นี่คือชุดใหญ่จัดให้เด้อพี่ 500 แบงค์พันมีทอนจักเสีย แต่อย่าทำเสียแบงค์ปลอมขอที 10 นิ้วก้มกราบที่ใจ ที่ฝากหวังไว้กับมาลอตเตอรี่ โชคดีกันทุกคนนะ ร่ำรวยแล้วอย่าลืมเรากลุ่มนี้ พวกเราเกิดมาหน้าที่คือให้ งวดนี้บายบาย งวดใหม่พบกันละอีกที อยากรวยไล่มาทางพี ถ้าอยากเป็นหนี้ให้ไปทางพุ้น ใบนี้มีไว้แล้วใจอุ่น ถ้าถูกใจคุณเอามาพีมาพี อยากรวยไล่มาทางพี ถ้าอยากเป็นหนี้ให้ไปทางพุ้น ใบนี้มีไว้แล้วใจอุ่น ถ้าถูกใจคุณเอามาพีมาพี หรือจะเอา 30 ล้าน ก็บอกมากันอย่าได้รอรี หรือจะแบ่งคนละใบ นี่คือชุดใหญ่จัดให้เด้อพี่ 500 แบงค์พันมีทอนยักเสีย แต่อย่าทำเสียแบงค์ปลอมขอที 10 นิ้วก้มกราบที่ใจ ที่ฝากหวังไว้กับมาร้องเจ้าที่ โชคดีกันทุกทั่วหน้า ร่ำรวยแล้วอย่าลืมเรากลุ่มนี้ พวกเราเกิดมาหน้าที่คือให้ งวดนี้บายบาย งวดใหม่พบกันละอีกที อยากรวยละให้มาทางพี้ ถ้าอยากเป็นหนี้ให้ไปทางพุ้น ใบนี้มีไว้แล้วใจอุ่น ต้องถูกใจคุณ มาพี้ มาพี้ ใบนี้มีไว้แล้วใจอุ่น ต้องถูกใจคุณ มาพี้ มาพี้
สวัสดีค่ะ ยายดอกมะนาวเรคคอร์ด วงเล็บตลาดแตก ฝากผลงาน อยากรวยมาทางพี้ อยากเป็นหนี้ไปทางพุ้น ผลงานการแต่งของอาจารย์ดอกรัก ดอกตะแบก เกสรงาม ไว้ในอ้อมใจเด้อ ถ้าหากว่าชอบเนาะ กดไลค์กดแชร์ อย่าลืมให้กำลังใจยายดอกตลาดแตก มะนาวเรคคอร์ดนำเด้อ